ที่อยากจะให้ผมแนะนำการต่อสัญญาณ Line Out ออกจาก จอ Android รถยนต์มาเข้าแอมป์จิ๋วนะครับออกอยู่แล้วนะฮะอย่างเช่นสายสัญญาณขาวแดงตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เขาจะ ติดไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะเป็น Audio R Audio L นะครับ สีขาวกับสีแดงนะฮะ เราก็สามารถที่จะนำเอาสายสัญญาณนะครับ เข้า2ออก1นะฮะ เสียบต่อออกจากจุดนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ เราก็จะเสียบจากตัว Audio Out นะครับ นี่นะฮะ เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็มาต่อเข้ากับตัว AUX in ของแอมป์จิ๋วนะครับ จากคอมเมนต์ที่บอกว่าจะต่อเข้ากับแอม ZK นะฮะผมก็จะเอา ZK HT213G ตัวนี้นะครับมาใช้งานสาธิตให้ดูนะฮะตำแหน่ง AUX in เลยนะครับนี่นะฮะ เพราะว่าตัว จอ Android เนี่ย เราสามารถที่จะรับสัญญาณบลูทูธได้อยู่แล้วนะครับกดในเมนูเพลงนะครับ พอดีตัวจอเนี่ยเขาจะมีเพลงมาอยู่นะครับให้ทดสอบนะฮะผมก็จะลองเปิดนะครับ นี่นะฮะก็เพิ่ม volume ที่ตัว แอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะปรับตัว EQ ที่ตัวจอ Android ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ
Como esse.